สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับ สอดแจ้งจ่างป่าง โอ้ หลังจากพี่น้องเต้นหน้าฮ้านครับ ข้างหน้า <laughs> จากเดิ่นหญ้ากลายเป็นเดิ่นขี้ตมเบิดเลยนะครับ จื้นจื้อบ่คัก โอ้ สุดยอด ยายอยู่จนฮอดสอดแจ้งเลย <laughs> จะได้แม่
วรชัย
ครับผม
เหมาน้ำคุณแม่แน่นี่
จังว่าบ่สิมาเหมาน้ำแม่จัก 1,000 นี่แหละครับ
ฮะ
เหมาน้ำ
พอดีตัวน่ะ มันเบิดแล้วนะ
ทีมงานคอนวอยเพิ่น
ก็ให้คอนวอยพอดีแล้วนี่
เบิดดีบ่ครับแม่
แม่น เบิดนั่นล่ะ
โอ้
1,000 บาท
1,000 บาท ไอ้ 1,000 บาท
สร้างหัวมันโตต่างให้ได้มาได้กิน
ครับ ผมเอาขวดหนึ่งเด้อ
เอา
ขวดหนึ่ง หนึ่งบาทใหญ่แล้วก็อยู่ทน ขึ้นไปถึงข้างเวทีอยู่จนฮอดสอดแจ้ง ครับ เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้แม่แล้ว 1,000 นะครับ เอานะ
ไปนั่งอยู่พุ่น
เดี๋ยวสิไปซุ่มแล้ว เพิ่นนัดประชุม
พระเอกว่าท่านได้ออกมา นั่งเบิ่งอยู่
ครับ
บ่แม่นได้ติปเป็นแสน แต่ก็แสนบ่ขึ้น
บ่ครับ บ่ครับ
บ่ได้ใช่
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้แม่แล้วก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม สาธุ สาธุครับ แม่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม ตาครับ <laughs> เดี๋ยวไปประชุมกันแม่บัดนี้ครับ โทษ โทษครับ โทษ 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 โทษครับ นี่ครับ ทีมงานก็เตรียมตัวพร้อมที่จะประชุมนะครับผม อ้ายไงเฮา
ไลฟ์หรือยัง ไลฟ์หรือยัง
ถ่ายคลิปครับ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว พี่น้องหน้าสดๆ เลยครับ
ฮะ บ่ได้เซ็น
นะ
บ่เซ็น บ่เซ็น
บ่เซ็น
อยู่ไสต่อมื้อนี้
กลับภูมิลำเนา
ไส
บ้านแพง โกสุมบ้างเหรอไอ้นอนอยู่เดี๋ยวกลับบ้านต่อไปอันบ้านแพงเลย
คือสิบ่ไหวดอกนอนซะก่อนเที่ยงจั่งสิกลับ
นอนก่อนมันบ่ เดี๋ยวผมก็สิไปคุยกับพลพารากรที่จังได นอนหม้องเก่านี่มันบ่ขึ้นเท่าใด400
400ไม่แต่พูดถึงว่าถ้าขับสองคนไหวก็ได้อยู่แต่นี่มันขับคนเดียวไง ขับผู้เดียวเลย ย้านมัน ไปง่วงกลางทางแล้วมันสิไปก็สิไปเสียเวลาจอดหาหม้อง
แต่มันแม่น หลับใน ผาดมา มันสิยากครับ
แม่นมันไอ้พาไปพาเราเพราะมันไปฮอด มันสิไปหาหม้องนอน ยากอีกนอนอยู่นี่ตื่นขึ้น
ยาก ครับนอนอยู่นี่ก่อนตื่นก็ไปไอ้ต้นก็ว่าสินอนอยู่นี่ล่ะ
โอ๊ยน้ำหวาน เดี๋ยวพี่ให้ทิปนะ
<laughs>
เก็บพัดลม ไปแลกพัดลม
เมื่อกี้ก็ไปเมาน้ำให้เพิ่นว่าหั่น ทีมคอนวอย
ไปหาหม้องนั่ง
พอดี ไป เพิ่น โอ้ย ครูเอ <laughs> เป็นแต่ละคนครับพี่น้อง
กูกับมึงตั้งแต่
ยังอีกบัดนี้
กูก็อยากกินคือกัน
โอ้ยไม่แหม
นั่งอยู่มาที่แป๊ดเอามือจับแต่แล้วก็เอามาดม กินมันไปที่ผมก็ดม ไฟมันหักจับไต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 มันหักจับตาย
ลุกขึ้นถอดท่านออกให้เลยค่ะ
นั่งอยู่มาที่แป๊ดเอามือจับแต่
ก็ได้ดึงปลั๊กออก
ว่านี่เสร็จฮอนนาเลย นี่ คู่จิ้นคู่ใหม่ <laughs> บรรยากาศนะครับรอประชุมนะครับประชุมใหญ่จริงๆแล้วว่าจะประชุมตั้งหมู่บ้านแหละครับ อยากนำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับหมู่บ้านฝนก็ตกตั้งเวทีก็ แล้วค่ำนะครับ บอร์ดก็เลยเลื่อนมาเป็น ประชุมมื้อนี้
มาเด้อกันหัวหน้ามาสาวหักนั่นเด้อ ลูกน้องพร้อมแล้วเด้อนี่ มันมาบัดท่านลูกน้องหักเงินหัวหน้าเด้อ
อีผมกับมาเบียดมันบางบางผู้หน่อย
น้องเป็นน้องใหม่เนาะ
น้องใหม่เขากับว่าแง่ปานนี้ นั่งทีนึงตัวเอ็นขากูขาดอีเพชร
กลัวน้ำกุหลาบ มึงสิมาลองอย่างเพียงพอใต้ตัวไม่ยิ่ง
เอาตะบะโฮงอ่ะ
คือเบลมาเนี่ย บ่แม่นห้องแอร์
มึงกินไอ้สามโคก
บรรยากาศครับ ทางทีมคอนวอยเพิ่นก็กำลังเก็บของ แต่สิยากลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามัน มีแต่ขี้ตม รถก็ ย้านได้ ลากกันอีกอยู่เพราะว่ามีแต่ตมครับ
เงินไปละสามคนมาส่งมาเดี๋ยวขึ้นมากูเอาแม่ม ประกาศไว้หน้าที่นี้ด้วย ผู้อื่นหลอกในเหตุผลกูหลอกว่าจะมา cover
นะครับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับหน้าร้านนี้เสร็จได้ล้าง
ฮัก ลายแม่นบ่ลา
นะครับ
บ่แม่นบ่แม่
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมสวัสดี
พี่ไอดินอภินันท์เนาะ
คุมื้อนี้เทิงอ้วนเทิงโทรม
ครับ